เปิดเกมมาก็มันอยู่คนเดียวเลย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กันในช่อง Cynzia นะคะ เสียงอาจจะแปลกๆนิดนึงนะคะ เป็นไข้นะคะ ไข้กินไป เกมนี้ชื่อว่าเกม ishowspeed Horror Game นะคะ ก็คือเป็นเกมที่ <laughs> เอาพี่คนนี้มาเป็นตัวให้เราหลบหนีนะคะ พี่เขาเป็นสตรีมเมอร์ต่างประเทศนะคะ ชื่อว่า ishowspeed นั่นแหละ ชื่อช่องเขาอะตอนแรกไปหาข้อมูลเกมนี้ก็คือไม่เจอข้อมูลเกม เจอแต่ช่องพี่เขา <laughs> เขาเต้นมันเลยขนาดนั้นนะเอาเป็นว่าเกมนี้เราจะต้องหากุญแจให้ครบ10ดอกนะคะ คล้ายๆพวกอะไรนะ Slender Man Slendrina อะไรอย่างเงี้ยที่หากระดาษหาหนังสือ อันนี้เราต้องหากุญแจ10ดอกในบ้าน แล้วก็หนีพี่แกไปด้วย <laughs> อะไรวะครับเนี่ย ไป โอ้โห ระดับเรา easy สิครับ ไม่รู้จะจบหรือเปล่าด้วย โอ้โห เปิดหน้ามาก็ตกใจเลยครับ จังหวะนี้ <laughs> พี่เกียร์เต็มห้องเลย โอ้ย อันนี้คือย่อ เราต้องเป็นคนกดเปิดเองด้วย <laughs> ยังไม่ได้ไปไหนเลย บ้าที่สุด เปิดเกมได้ไม่ถึง มันอยู่ไหนวะ เข้าไปได้ไหมเนี่ย เฮ้ย <laughs> มาอีกแล้ว ปล่อยหนูไปอ่ะ โว้โห my god อะไรวะ เขาเปิดประตูได้ปะวะ แต่นี่มันห้องออกกำลังกายแล้วมันตัน ไม่ได้ยินเสียงวิ่งอ่ะ นี่แกเปิดประตูได้ปะวะ แล้วเมื่อกี้อะไรมันมาอยู่นะ <laughs> easy นี่คือ easy ยังไงนะ easy die เหรอ ตายง่ายชะมัด มันอยู่ห้องนี้ปะ ไปดีกว่า ถ้างั้นนะ มันเปิดประตูได้ไม่ใช่หรอ โอ้โหพี่ แม่งเอ้ย <laughs> ยังไม่ต้องเจอตัวก็หลอนละ <laughs> คือมันรอดยังไงวะเกมเนี้ยฮะ เบื่อหน้าแล้ว <laughs> แล้วหน้าพี่แกแม่งโคตรสยองขวัญ <laughs> ทำยังไงถึงจะรอดวะ คือยังไม่เจอหน้ากุญแจสักดอกเลย โต๊ะคอม เอ้ยนี่ไง เอ้ย อย่าทำหนู อย่าทำหนู ทำไมประตูมันเปิดวะ อ๋อ มันเป็นห้องทะลุกัน แล้วพี่แกไปไหนวะ เอาเราเปิดทุกประตูเลย ห้องนี้แคบ กูมาห้องทานอีกแล้ว ไม่นะนี่มันห้องเกิด เปิดไว้ก่อน ให้พี่แกวิ่งอ้อมไปก่อน อุ้ย พี่แกวิ่งวนนี่ว่ะ อ๋อ แกวิ่งเป็นแพทเทิร์นของแกเว้ย ถ้าแกไม่เห็นเราละมั้ง ดูห้องนี้ก่อน อุ้ยมันเข้าไปไม่ได้หรอ นี่ไง เก็บยังไงอะ เดี๋ยวขอวิ่งวนไปก่อน เดี๋ยวพี่แกวนกลับมา ไปไหนแล้ววะ โอ้ย <laughs> เขาทำอะไร <laughs> เขาเวียนเทียนเหรอ เขาเวียนเทียนทำไมวะ ไปดีกว่าทั้งนั้นอะ อย่าหลอกเด้อ จะไม่วิ่งมาใส่ฉันที่หลังใช่ปะ ไม่มาใช่ปะ เฮ้ย อะไรวะ ตู้พวกนี้คือเปิดไม่ได้นะคะ แล้วหาให้เจอ10ดอก หาเจอแค่3ดอก แคบ แกยังวนอยู่ที่เดิมปะ อยู่ไหนเราไม่รู้อะ อ๋อ ในนี้แอบได้ หรือว่าจริงๆแล้วเราเสียงดังมันต้องย่อ อ๋อนี่ไง มันมีห้องละอันเลยเหรอ ห้องละ2อัน3อันไม่ได้หรอ เนี่ยพี่แกยังวนอยู่ <laughs> ติดบั๊ก พี่เขาติดบั๊ก อันนี้หาไปแล้วนะ แต่ว่าอยากรู้ว่ามันมีเกิน 1 อันได้ไหมต่อห้อง ขอดูห้องนี้อีกทีแล้วกันเนี่ย ไม่มีแล้วเนาะ คือเขาไม่ได้ซ่อนขนาดนั้นนะคะ กุญแจอะ มัน แป๊บนึงนะ <laughs> โอเค ยังวนอยู่ กลัวเขาเห็นเราแล้วเขาแบบ เขา trigger อะ ห้องนี้อะไม่เจอ ยังไม่เจอกุญแจ เพราะว่ามันสีดำด้วยแหละ ไม่เห็นว่ะ เอานี่ไง ถั่วแล้วลูกตา ชนได้นะ <laughs> อ๋อ เขาอยู่ที่เดิมปะ เขายังอยู่ที่เดิม แล้วเราไปตรงนั้นยังไงอะ คือไม่มั่นใจด้วยว่า กุญแจมันอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าอะ เอานี่ไง อีก3ดอกเอง หรือว่ามันมีในห้องเกิดด้วยอะ ขอดูแบบ ห้องเกิดไม่มีกุญแจนะ พี่แกหมุนเข้าไปเรื่อยๆ แต่ห้องนี้อะก็ อ๋อ นั่นไง แป๊บนึงนะ ปิดสิ โอ้ย มันทริกเกอร์เสียง ไม่เล่นแล้วอะ ตกใจอะ ไม่ชอบเลยอะ มันจำสแกร์อะ เอาเป็นว่า <laughs> ใครอยากลองเล่นก็ไปโหลดนะคะ ชื่อว่า ishowspeed Horror Game นะคะ เราไม่ชอบเกมที่มันจำสแกร์หัวใจจะวายอ่ะ เมื่อกี้จะครบอยู่แล้ว พี่แกอุตส่าห์ติดบั๊กให้แล้ว แต่ว่าอีประตูบ้านนี่มัน <laughs> เดินอ้อมไปหลังรถไม่ได้นะคะเมื่อกี้ โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
In this dream forever. Just in this dream forever. Just forever. Just.